หนึ่งสองสาม P A R R O T parrot คือนกแก้วไง S H E E P sheep คำนี้จำขึ้นใจแกะน้อยนั้น Animal มีหลากหลายนะเราจำเอาไว้ F I S H นี้อ่าน fish แปลว่าปลา T I G E R tiger นี่นาก็คือเสือ อีกคำก็คือควาย ที่เอาไว้ไถนา B U F F A L O buffalo คำนี้ คนดีจงท่องจำ C R O W คำนี้คืออีกา D O A K E Y donkey เจ้าลา W O L F wolf คือหมาป่า อยากให้เจ้านั้นนะมาท่องจำ